เมเซอร์ชอบเล่นลินมองทะลุกำแพงจริงไหมถูก
จริงๆครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกรอบหนึ่ง
คุณอโนนิมัส donate มาแต่ไม่ใส่ชื่อเล่นฆาตกรตัวอะไรดี
สวัสดีครับวินสวัสดีครับ
มันอยู่กับลักษณะนิสัยเราว่าเราชอบเล่นแบบไหน เกมกาชาเหรอไม่เล่นครับมันเปลืองตังค์มาก
ผมพูดดูหลายช่องนะ
ผมต้องเลี้ยงหมาไงผมต้อง
ยอด
ดูทุก
เห็นไหม
เอาตังค์เปิดกา
ช่องของปาร์ตี้นรก
เห็นปะกูเอ็ดเห็นไหม
ชา ผมต้องเอาตังค์ที่แบบ เติมกาชาไปซื้ออาหารหมาไง
โลงฆ่าสัตว์
เนี่ย สกอร์กูบอกอยู่ว่ามัน5เนี่ยก็เอ็ดแล้วเนี่ยเอามาดิ
เราเกิดฝั่งซ้าย
ก็มาดิครับจาน
เข้ามาเดี๋ยวครับจาน
การที่เราจะเล่นตัวละครตัวไหนเนี่ยอยู่ที่ taste ด้วยถ้า taste เราดีเราก็ต้อง
55 5
อยู่ที่เทสเหรอ
ใช่ครับโอนี้ครับ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
อ่ะ
โอนี้ครับ
อันติอันติ
ดูยังไงเป็นคนเดียว ดูยังไงเป็นโอนี้เนี่ย
มันอยู่กับกู
ไอ้ชิ้นนี่ลากใส่กูอีกแกแม่งสรรหาด้วยวันๆเนี่ย
เอ้ามึงกลัวเหรอผีน่ะ
กูไม่กลัวแต่กูแบบว่ากูไม่กูแบบกูก็อยากให้เพื่อนกูจุกไงกูไม่อยากไม่ยุ่ง
ไม่กลัวแต่ไม่ชัวร์ว่าจะจุกได้ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วกูโดนช้อนห่ำแล้ว
มึงกลัวมันเหรอ
กูไม่ได้กลัวมันกูแค่บอกกูโดนช้อนห่ำไปหนึ่ง
ที่อยู่โอ้ยไปนะ
นั่นแหละช้อนถามมันแปลว่ากลัว
ที ไม่ใช่ครับแล้วกูยังเก็บไม้ไว้อยู่ถ้าเป็นผมใช้ไปแล้ว
ไอ้ก๊อฟกูเห็นตู้ร่างกลางไหม
เฮ้ยไม่สน
มึงยังไม่ใช้
ตู้ข้างหลังมึงเมื่อกี้ ตู้ร่างกลางแมทเทพกูอยู่น้องชาย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ็ด อะไรคือปี
นี่เหรอ
กำลังปั่นอยู่ในครอบครัวที่แตกหัก
เออนั่นแหละวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลยน้องชายวิ่งตรงมาเลยน้องชาย
แบบแฮร์รี่แม็กควายเหรอ
ไอ้นี่พยายามจะช็อตไอ้นี่พยายามจะช็อตพยายามจะช็อต
รู้จักแต่แฮร์รี่สไตล์
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีไลท์บอล
มึงรู้จักแฮร์รี่แม็กควายไหม เฮ้ย
เอามันจัดหนักมา
มันมีไลท์บอลโอ้โหมันจัดหนักเลยกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
มันไลฟ์บอลเกินมันไลฟ์บอลเกิน
กูบอกแล้ว
เราไปแฉไม่กี่คนวะ
แล้วกูพับ
ตัวมาทุกคนพูดมาด้วย
โอ้โห
อยู่กู
สองไม่เข้าสองไม่เข้าไม้บ้านฟ้าไปแล้วน้องชาย
แล้วมึงจะได้บุญ อยู่กูแล้วมึงจะได้บุญ
สอง
ชิ
โอ้โห
ไม่เข้าสองไม่
คกันเฮ
ไอ้เหี้ยคนนึงบอกว่ายิวกูหน่อยคนนึงบอกมาบ้านฟ้าไปแล้ว
เข้า ไม้บ้านฟ้าไปแล้วสองไม่เข้าสองไม่เข้าสองไม่เข้าแค่นั้น
ส่งไม่เข้านะ
สองไม่เข้าสองไม่เข้าไม้ดูดเสร็จไม้ดูด
เต็มไม้ดูด
สวัสดีครับคุณคุณไหน วัยรุ่นดิสคอร์ด
<laughs> ไม่ต้องดิสคอร์ดไอ้ก้องหัวมึงเหมือนเม็ดขนุนเลยว่ะ
เม็ดขนุนเม็ดขนุน
ไม่ใช่หัวกูเหมือน
<laughs> ขนมเม็ดขนุนอะ
วัดทันเล่น
ไม่เหมือนครับ
เฮ้ยมีเพื่อนมาด้วย ไอ้นี่นะ
วัยรุ่นอเมริกา
ไฟฉายส่องมันไม่ได้ใช่ไหม
ห่วยเวนเอ้ยผีมาเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยก็กูตกใจเนาะเสียงผีมา
อาเจผีไปทางมึง
อันตีเลยแค่นั้นแหละไม่สนใจเลยไอ้เหี้ยไอ้ไฟ
ให้แม่งมาเหอะกูจู้พังหมดแหละ
กูวางไฟฉายกูวางไฟฉายไว้เลยถ้าแม่งใช้ไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยมันซัดผมมันซัดผมมาไม้วัว
ไม้งัว
ไม่งูยังไม่ผมยังไม่ใช้แม็กซ์แผ่นครับผม
ไม้งัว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  ไม้งัวไม้งัว
ขนมเม็ดขนุนเลยเว้ยผมไอ้ก๊อฟอะ
อยู่กับผมไม้งัวจาน
โอเคครับ
อยู่กับผมไม้งัว
สงสัยเทอมหน้ากูจะได้ย้ายโรงเรียน คือจริงๆนะไม่ลงมาปุ๊บแล้วแบบไอ้เหี้ยเลเกอร์แบบรันแต้มได้รัว
อยู่กับผมไม้งัว
ๆเสีย turnover แบบบาสหลุดมือแบบแปลกๆสวัสดีครับคุณกุ๊ดไนท์
อยู่กับผมไม้งัว
ทวิตมีแค่อยู่ด้วยใจกับ มาจาก Facebook
ผมโคตรเก่งเลยว่ะ
แต่คนจาก Facebook ไปอยู่ทวิตต่อแล้วก็จะย้าย
ไอ้เจริวมันไม่ปั่นไฟนะพี่เอก
ไอเชอรีมันปั่นไปแล้วหนึ่งเครื่องของมันอ่ะมึงเห็นไหม
เดี๋ยวเลยมันปั่นไปแล้วหนึ่งเครื่องมันปั่นกับผมด้วยตอนแรกอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อะไรกูเอ็มหรอกแค่นั้นแหละ
โอ้โห
แปลว่าเพื่อนแต่ตัวเอง
มันก็ปั่นไว
เกมมันบั๊ก
แปลว่าเพื่อนแต่ตัวเองไม่ได้ปั่นเลย
นี่ไงกูปั่นอยู่นี่ไงเครื่องกูครึ่งเครื่องแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เช็คกลับหลัง
ครึ่งเครื่องแล้วเนี่ย
เฮ้ย ตายแค่6เองนะภาพ17 เลยทำไมกูตายวะ
เมื่อกี้เช็คมีของกู
เฮ้ย
อะไรพี่เอก
เราก็มีเสียเชิงกัน
เสีย
เฮ้ย
บ้างแหละ
เชิง
ตายทั้ง6 เองนะ
ธรรมดา
ชายไอเชอรีมันสองไม่ได้หรอกมันมีไหลบอลมันไม่กลัวมึงหรอก
ตายแค่6 เองนะ 9 9 9
มันมีไลฟ์
มาส่อง
4 9
บอร์ด
ต้องรุมสองสามคน
มัน
3 ถ้าคงตาย
พร้อมกันเข้าใจไหม
ต้องรวมพลังเหรอ
ต้องรวมพลัง
ลมพลัง ไอ้มันเดินไปสองคนระวัง
มันช็อตมันช็อต
เว้ยไอ้เหี้ยบวก18 ลบ19
ไอเจมึงหลอยช่วยไหม
กูหลอยช่วยกูหลบตู้อยู่
ไม่กับดักถ้ากับดัก
ตามแล้วมึงกลับไป
กำไร 3เหรอ
โดนครับถ้ากับดักโดนเดี๋ยวมันโดนกับดักผมแค่นั้น
กำไร
ในเมื่อส่องไฟไร้บอลไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ย
เยี่ยม
มันจะโดนกับ
น้อง
รู้ว่าชาร์จด้วย
ดักผม
กำไร
เมื่อกูวิ่งมาหยอกหยอกเฉย
กูมาหลอยช่วยพี่เอกนะกูมาละ
ๆช่วยเลยครับมันจะช็อตกูอยู่มันตี
กูถึง
สวยจานสวย
เชอริน
ได้มังกรแล้วล่ะ
สวย
มันตีเชอรินมีโอเวอร์ชาร์จ
เชอรินเหรอ
กลับมาละ
มาสักพักแล้วครับ
ของแค่หนึ่ง
คุณบาบูนลง stream กี่โมงเหรอ
ปรับเข้าให้เดี๋ยววนตรงนี้วน
ไม่แล้วมันจะซ้ำพี่เอกกูเกิน
เฮ้ย
เอ้ามันจะทำคนที่จุกเก่งที่สุดได้เปล่า
มันมาดิมาดิมาดิผมไม่ได้
ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
กลัว
เนี่ย
skill check หมุนไวเกิน The Doctor
ทำงานภาย
ผ
น่ะ
ใต้ความกดดัน
มไม่ได้กลัวผมไม่ได้กลัว
อ่าแล้วผีมาซ้ำกูแล้วมาล่อกูแล้ว
แมว
มันจะไปซ้ำมึงได้ไงมึงยังไม่โดนแขวนเลยก๊อฟมึง
ไม่ใช่คนละความหมายไง
แมว โอ้
มันมาซ้ำมึงนี่ก๊อฟนี่
โอ้คุย
แล้วมันห่วงเครื่องนี้ยังวะ
มันจะเสร็จแล้วไง
ไม่บ้านแถวบ้านเล็กเลยจะเสร็จอะไรยังไม่ได้เริ่มเลย
โอ้
20%
ต้องฉบับกำไร
มันก็จะโซนนิ่ง
แล้วกูภาพแล้วกูภาพแล้วกูภาพ
ผีใหม่ความสามารถคือวาร์ปว่ะ
มัน warp เอามาสู้กับเนิร์ด
ไม่ใช่ไม่ใช่วาร์ปแบบนั้นปะวาร์ปแบบเฟดดี้ไง
อ๋อ โอ้ยมันก็
วาร์ปแบบวาร์ปแบบซาดาโกะ
มันคิดมุกไม่ออกแล้วมันคิดมุกไม่ออก
วาร์ปตามหลุมอ่ะ
เลยนะไอ้
แล้ว
คือซาดาโกะเดโม
พอมาเก่งไอ้เหี้ย
เฟดดี้อะไรอีกอะตัวตู้คือแบบไอ้เหี้ยมึงจะวาร์ปไปถึงไหน
มันคิดมุกไม่ออกแล้ว
มันต้องจ้างพวกเราแล้วปะ
รอบนี้
เออ
จมูก
เดี๋ยวกูคิดคอนเทนต์ให้
เป็นเซย่าสนุกไหมหรอ เคยดูตั้งแต่ตอนเด็กจำไม่ได้แล้วอ่ะ ผมชอบตัวสีเขียวอ่ะ
มันไม่ยอมไล่ผมสุดว่ะมันจะคุมเครื่องว่ะพี่เอก
มันจะโซนเครื่องสามเครื่องตรงนี้เครื่องมันติดกันมาก
ตัวสีเขียวหมัดมังกร
กูพระเจ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไปฟาร์มระเบิดแป๊บนึงผมจะมาติดที่เครื่อง
โอ้ย skill check กลับทาง
มันจะคุมเครื่องเหรอนี่เอา airtime แล้วกูดูทรง
ผมขออนุญาตฟาร์มระเบิด
ไม้ปลอม
มันจะเอา airtime เกิน
เหี้ยหลบไม่ทัน
ปั่นไม่ได
มันมีมัน้มีเครื่องตัวไหนอีกวะกูหลอยปั่นตรงไม้วัวอยู่อะ
ไม่มันมีเครื่องตรงนั้นหมดเลยตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
กูก็ปั่นตรงนี้อยู่เหมือนกันเนี่ยข้างๆบ้านใหญ่น่ะ
นั่นแหละนั่นแหละแยกนั้นแหละเดี๋ยวผม
เออ
เฮ้ย
ไปด้วยผมฟาร์มระเบิดแป๊บนึง
โอ้ยเหี้ยกูก็ถูกแล้วนะมันยังระเบิดวะ
skill check มันกลับทางบางทีอ่ะ
มาเจอกู
มันกลับไปกลับไปกลับไปแล้วนะสามเครื่องแล้ว
มึงโดนระเบิดกูแน่
มึงปั่นเลยมึงปั่นเลยครับปั่นเลยครับ
กูปั่นอยู่ครับกูปั่นอยู่ครับกูปั่นอยู่ครับ
ไล่กูไม่สุดหรอกมึงเดินกระทืบอย่างเดียว
โอ้โหไอ้นี่กระทืบตีนแตก
ได้
ไฟช็อตตีน
ไม่เอา airtime ไม่ไล่คนแล้วเดินกระทืบเพื่อนอย่างเดียว
อ๋อมันมีสี่เครื่องเลยมันอยู่ในเมททึบด้วยเครื่องหนึ่งก๊อฟ
ไม่ทิ้งไหนวะ
ไอเมททึบนั่นแหละใกล้ๆนั่นแหละ
มันไม่ตีคนแล้วนะตอนเนี้ยมันจะเดินตีเครื่องอย่างเดียวเลย
เอาบีมไว้นะ เออเอาบีมไว้
ตีเครื่องอย่างเดียว
เอ้ย เออ
กระทืบไปเลยเพื่อนตรงนั้นอ่ะกระทืบไปเลยให้กระทืบ
โอ้เก็บของด้วยไอ้สัส
กระทืบไปเลยมึงมีไลท์บอลเหรอมึงกระทืบ
มันไปอย่างตั้งใจมาก
มึงกระทืบ
อันตีนะอันตี
อันติ มึงกระทืบเลย
โอ้ยขอสะบัดหลุดก่อน
เกมไม่หย่อนมากเดือนสิงหาครับ
กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องผมกระทืบเครื่องผม
มากระทืบเครื่องกูมึงโดนนะไลท์บอลช่วยมึงไม่ได้นะ
ต้นฉบับ
กูบอกแล้วว่าไลท์บอลช่วยมึงไม่ได้นะกูบอกแล้วนะ
ก็หน้าสั่นไปก่อน
ด้วยต้นฉบับ
แล้วกูปั่นมันแบบไม่ได้กลัวอะไร
กูบอกแล้วว่าไลท์บอลช่วยมึงไม่ได้นะ
ก็หน้าสั่นไปก่อน
แล้วกูจะซื้อลิฟต์เลยไม่ซื้อสโมก
กระทืบครับ
โอเค
เลยไอ้เหี้ยสโมกแค่เดียวก็พอละ
เอง แต่กูปั่นได้แค่ overcharge
กูก็ปั่นได้แค่ overcharge
กู
แค่
กลับ
ก็ปั่นได
overcharge กูเหนื่อย้
มาเครื่องกูกลับมาเครื่องกูกลับมาเครื่อง
ใส่ไปได้แค่นั้น
ตรงบ้านกลาง
กูก็ปั่นชิวๆไปเฮ้ย จอกูดับ
เปียกไปเครื่องเปียก
โอ้เครื่องระเบิดเลย
ผมฉีกให้ผมฉีกให้ผมฉีกให้มันทืบมันทืบจานมันทืบ จานตามเครื่องนั้นเลย
ผมปั่นเครื่องตรงบ้านผมตรงบ้านกลาง
ปั่นเลยครับปั่นเลยครับมันเดินมันไม่ตีคนแล้ว
เครื่องผม 50% เครื่องผม 50%
สวยจานสวย
มันไม่ตีคนแล้วมันไม่ตีคนแล้ว
นี่เราเล่นกับจิตใจมันเหรอวะ
จานมากลับไปหาจานมากลับไปหาจาน
นี่เราเล่นกับจิตใจมันนะ
กูว่ามันเหนื่อยกูว่ามันเหนื่อยกว่านะมันต้องเดินกระทืบไปมาเราก็อยู่กับที่ปั่นชิว
มานี่มานี่มานี่แพ้แล้วเปิดแทงละ
กลับมาหาผมมาหาผมตรงเครื่องตรงกลาง
โอเคโอเค ulti ปะ
อะไรเปิดแทงเอ้ยมันวิ่ง
อันติอันติอันติ
ๆแล้วกูหลบ แล้วกูหลบ ulti ไง กูได้ครึ่งเครื่องแล้วโว้ย
กลับมากลับมากลับมาหากูบ้านกลาง มันไม่ทำอะไรมันไม่ทีคนแล้ว มันกลับไปมันกลับไปกลับไปกลับไป ไอ้ชิ้นไปปั่น
ว้ายเครื่องกูจะ เสร็จแล้วเด้อ
body block ทำพระถังซัมจั๋ง
เดี๋ยวโดนระเบิดกูอีกระเบิดกูก็ใกล้จะเต็ม
ปั่นสองปั่นสองเครื่องผมปั่นสอง
ไปหาจานไปหาจานไปหาจาน
โอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเคฉีกแล้ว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 
แล้วระเบิดกูเต็มแค่นั้นมาดิ
แล้วไล่สุดไงแล้วไล่สุดไงเรามีไล่สุดไง
เฮียเกือบแล้วไงกู
ไล่สูตร
มันไม่ไหวแล้วเหรอ
มันไม่เราไม่ไหวแล้วไงทนความกดดันไม่ไหวไงจะเล่นกับจิตใจ จะเล่นกับจิตใจแรงเกิน ไม่ต้องบล็อกเพื่อน มีดิ้นฮุกอยู่เอาสุดเลยครับเอาสุดเลยครับ กลับไปครับ
ไหนวะ
<laughs> เป็นห่วงเครื่องจัดเป็นห่วงเครื่องจัด
โอเคให้กลับมาให้กลับมาให้กลับมา
อะไร
เป็นห่วงเครื่องจัด
กลับมานะกลับมานะน้องนะกลับมานะ
ไงเฮเว่น
ขอสะบัดหลุดก่อน
เครื่องพี่แรงมากนะจ๊ะ
มัน มันมาเครื่องกูก่อนด้วย
เครื่องกูจะเสร็จแค่นั้น เฮ้ยมันมาไปเร็ว นั่นแหละระเบิด
โอ้ยเฮ้ยคุณโยชิขึ้นไวเกิน
บึ้ม แล้วกูเอาให้เสร็จกูไม่สน ระเบิดแล้วกูก็เอาให้เสร็จแค่นั้น
แล้วผมปั่นต่อแล้วผมปั่นต่อเครื่องผมชิวๆ
เอาเลยมันจะออกเกมออกเกมเลย
อ่านี่ออกเกม
เรียบร้อยจิตใจแตกสลายแล้วหนึ่ง
โอ้ยโดนระเบิดพี่ไงน้อง
โอ้โหไอ The Doctor คนนี้เป็นสตรีมเมอร์ผู้ชายอยู่ทวิต
สตรีมเมอร์ผู้ชายอยู่ทวิตอีกแล้ว
ไลฟ์บอลช่วยน้องไม่ได้นะจ๊ะระเบิดเครื่องอ่ะจ้ะ
เจอเล่นกับจิตใจจิตใจแตกสลายไปเลยโอ้โห
เรียบร้อย
easy ด้วยโอ้โห
อ้าวแล้วเชิญริวด่า easy
easy เลย
โอ้โห
ด้วย
กูก็ easy ด้วยเอาเดี๋ยว มีคนเปิดกูก็ตาม
เอออาคุณจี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 
มันคิดว่าเราจะยอมแพ้
มันคิดว่าเราจะยอมแพ้ว่าเราจะปั่นไม่ขึ้นว่างั้นเถอะว่าเราจะกด skill check ไม่โดน
โอเค happy